อีกที
ฝนตกห้ามครับฝนตกห้ามโอ้เบิ่งพี่ใกล้ๆครับใกล้ๆ
ที่ยากจน เช่นนี
พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
้
อืมสุดยอดแซ่บแซ่บอืม ไฟลุกด้วย ของแท้
<laughs> ลูกก็ยังไม่ได้ใส่
นะพี่
โอ้เบิร์นสองแล้วนะไฮเป็นไงครับแซ่บปะ อันนี้ผู้หา <laughs> ผู้ไอ้เนี่ยยังกับเซียนเซียน โอเคครับ
คุณของกินข้าวแซ่บแท้เนาะ
แต่หา
นี่
อยู่รักที่
ผัดปลาไหล
ให้ เราสอง
ผัดปลาไหลครับวันนี้ผัดปลาไหลครับ
เรา ที่ต้อง โศกสัน ลาตัดพอ
ให้มาของกลางเล็กหน่อย
ให้น้องจ้า น้องจ้า จงได้ ปานี ขอหอมสักทีได้เถอะทีก่อนที่จะจากไป
หัวไหม หัวไหม
พี่จากน้องไป
ไฟช็อตไฟช็อต
น้องเอ๋ยอย่าได้งามงอด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อน
ไม่อยู่ในหม้อเดี๋ยวพี่ตัดเริ่มใหม่นะผม
วอนใจ
สวยงามอยู่ภาพแจ่มอยู่
พบกันชาติใหม่
อันนี้เราปรุงมาแล้วนะครับเนี่ย
อย่าได้
อ๋อสุดยอด
อย่าได้อาวรณ์
ใส่เลย
เชฟกล้วยคนดังครับ
เมื่อกี้นี้ไฟไหม้หม้อครับไฟไหม้หม้อ
ถอยเด้อเด็กเอ้ยถอยเด้อถอยไปลง
นี้วันนี้ ที่ไม่ถึงมังเออ
นี่ครับผม
แล้วก็ไอ อันนี้เราไปลวกมาแล้วนะครับ เราก็ใส่ผักเลยครับ เจ๊แดงๆก็ได้มันกินได้ครับ
เอาเอาแล้วพอจะพายย้อนเรามาเลย วันแล้วเด้อที่
เจ้าแปรไป หัวใจมันถูกปืน
โอเคแล้ว
สุดยอด
จากเมื่อฟ้าเมื่อยาม
เมืองเมืองพี่น้องปุ่นนะ
นั่นละเออเอาอย่างมาอีกเสียบน้ำ
อืมใส่เฮ้
หา แต่หา
นี่
อยู่นา ขยันทุกวันด้วยความรู้ตาม เหนื่อยยาก
สุดยอดเลยวะ
เท่าใด
สุดยอดเลยยอดลีไป
เดี๋ยวซิมซิมกัน
นั้นเท่ากัน
เบียร์ไฟออกดิร้อน
แต่มัน ก็
สุดยอดสุดยอดยอดสุดยอดอีหลี
หาได้ไม่พอ
ถึงถึงแซ่บ ไปแล้วครับพอแล้ว
รักที่
ผัดปลาไหล
ให้ พี่จน ปัญญา
เดี๋ยวซิมซิมซิม
จะ
อู้นู่นน่ะ
มา เป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนา ปีนี้ โสกี ที่จนปัญญาจะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนา ปีนี้ โทษที่ ไม่
ปีก ลองเลยสัว อร่อยไหม
ซิมมึงดู
โอ้ยเอาไปละ
เอาซิมในนี้เนี่ยให้คลิป
เอาเหล้ามาดิ
ให้เอ้ยไหนถามหาแต่เรา พี่
มีไหมเหล้า
พี่ไอ้แก
โอ้โหปลาไหลตัวเดียวก็โคตรเถอะ
ไม่
เอาเหล้าไหมสักเหล้าไหม
เท่เนาะ ของแท้ของแท้
อะไรวะ
คนนี้สีรถนะล่วงนะน้ำหายนะ
ก่อนจะกินต้องเต็กเหล้าก่อน โอ้หนาวดิกล้วย
เวลาย่ามหนาวเวลาเขาไปกินเรานะแต่ว่าจะไปกินย่ามห่อน
โอ้โหอะไรเนี่ยผัดปลาไหลเนี่ย
ไม่ออเดอร์ตัว
อ่ะ อัพ สุดยอด
จัดจานน่ะ
สุดยอดเนี่ย
บีบีมาลง
เพชรน่ะซีมเลยน่ะ
ไม่เอ๋มาวะโอ้พอดีว่างไม่ไม่เอ๋มาลูกไฟมาอายก็ พอดีว่างไม่
โอ้
โอ้ยจริงนี่ว่ะ บักเขียบ่สุกนะ
มันกำลังกรอบไง
เขาเห็นพี่แล้ว
ไปครับ
บักเขือเขาพอเห็นตัวหรือ
สุดยอดเลย
เนี่ย
เบิ่งในสีรถกับแก้มน้ำเปลี่ยนครับแดงจังครึ่งกินสวง
บักเขือเขาเห็นพี่แล้วเขาพอเห็นสุกนี่สุก